มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียลเผยนะคะ สาวที่พิมรี่พายช่วยเดินได้แล้วค่ะ หลังเป็นประเด็นดราม่าสำหรับพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่เข้าไปช่วยเหลือคุณส้มทำอาชีพแม่ค้าเลี้ยงบุตรสาวสามคน โดยพิมรี่พายได้ให้ทีมงานช่วยเก็บข้าวของแล้วก็ขยะที่อยู่เต็มห้องนะคะ รวมไปถึงพาไปหาหมอมาบำบัด โดยรับผิดชอบค่ารักษาทั้งหมด กระทั่งเวลาผ่านไปนานกว่า หนึ่ง ปี เพจ Facebook ดังกล่าวอ้างว่า กรณีของคุณส้ม มีปัญหาตามมาหลังจากทีมงานนำสิ่งของภายในห้องไปทิ้ง และไม่ได้ส่งกลับคืน โดยทีมงานพิมรี่พาย อ้างว่าจะชดใช้ค่าเสียหายให้ แต่เวลาผ่านไปกลับนิ่งเงียบค่ะ สำหรับล่าสุดพิมรี่พายเผยคลิปชี้แจงนะคะ ผ่านเพจของพิมรี่พาย ถึงกรณีดังกล่าวว่าในวันนั้นพาคุณส้มไปหาคุณหมอ ก่อนทราบว่าไม่มีบัตรผู้พิการ โดยอาการของคุณส้มมีโอกาสที่จะหายหรือดีขึ้นตามลำดับ แต่ต้องรักษาต่อเนื่อง สิบหก ครั้ง ไม่รู้ว่ากรณีนี้เป็นเพราะว่าความของตัวเองหรือเปล่าทำให้เกิดเรื่อง โดยช่วงที่เก็บของในห้องพักคุณส้มออกมามีสิ่งของหลายอย่างที่คุณแม่ของคุณส้มเลือกไม่ต้องการที่จะทิ้ง ตนเองจึงบอกให้เช่าห้องเพิ่มหนึ่งห้อง เพื่อใช้เก็บของอยู่อย่างเดียว เพราะว่าอยากจะให้คุณส้มใช้อีกห้องไว้กายภาพบำบัด โดยเช่าห้องให้ สาม เดือนตั้งแต่พฤศจิกายน หกสี่ ถึงมกราคม หกห้า โดยเราเองเสียค่าใช้จ่ายของหมอ ค่าทำความสะอาด ค่าเฟอร์นิเจอร์ ค่ารถโรงพยาบาล เป็นเงิน หนึ่งจุดสอง แสนค่ะ พิมรี่พายนะคะ กล่าวว่าจากนั้นเดือนมกราคม หกห้า คุณส้ม โทรมาแจ้งทีมงานว่ายังเดินไม่ได้ จึงเช่าห้องให้เพิ่มอีก สาม เดือน รวมแล้ว หก เดือน ตรงนี้ถ้าถามว่าทำไมยังเดินไม่ได้ พบเอกสารบันทึกการรักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการรักษาครั้งสุดท้ายระบุว่าตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับ และกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพจนเกือบปกติ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เปลี่ยนอิริยาบถจากนอนเป็นนั่ง และนั่งเป็นยืนได้ จากตารางการรักษาพบตั้งแต่กายภาพครั้งที่สี่ พบว่าคุณส้มขอพัก ไม่ทำกายภาพ อ้างว่าไม่มีแรง จากนั้นรับแจ้งจากหมอว่าคนไข้ไม่ต้องการกายภาพอีก กระทั่งอ้างว่าทีมงานทำความสะอาดห้อง และเอาสิ่งของไปทั้งหมด ขอยืนยันไม่เป็นความจริง พิมรี่พายกล่าวว่าคุณส้มต้องการให้รับผิดชอบค่าสิ่งของทั้งหมด เป็นเงินกว่า สามหมื่นสองพัน บาท ขอชี้แจงว่าสิ่งของที่อยู่ในห้องคุณส้มก่อนหน้านี้ เอาไปก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เมื่อเขาขอตนเองก็จะให้ทีมงานโอนเงินให้ และสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจที่หน้า Facebook ของคุณส้ม คุณส้มเองมักจะโพสต์ขอความช่วยเหลือ อยากกลับมาเดินได้หรืออยากได้เงินค่าต่างๆ โดยอ้างว่าตั้งแต่ตนเข้ามา ก็มีเงินบริจาคเข้ามาน้อย และกล่าวหาว่าตนเองเปิดรับเงินบริจาค และไม่ยอมเอาเงินให้เขา ตรงนี้ช็อกมาก ขอย้ำว่าไม่มีการรับเงินบริจาคใดๆอย่างแน่นอน หลังจากนี้จะช่วยเหลือเคสที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆต่อไป ล่าสุดพบว่าในโลกโซเชียลมีการพูดถึงสาวคนดังกล่าวเป็นจำนวนมากนะคะ และมีคนออกมาเผยว่าเธอเองลุกเดินได้แล้ว หลังจากที่พิมรี่พายออกมาแถลงเรื่องเงินบริจาค อย่างไรก็ตามต้องรอยืนยันจากปากเจ้าตัวอีกทีว่าสามารถเดินได้แล้วจริงหรือเปล่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ